สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับไปดูปลาสายมั่วนะครับคือปลาที่ผมทำไว้นะครับเป็นพวก multi นะครับบวกเข้ากับ copper ตอนนี้คือมันหลุดออกมาเป็นสีเหลืองใช่ไหมแล้วเราก็จะทำให้เป็นเหลือง cop เป็นมุกอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปเอาปลาขึ้นแล้วก็มีตัวไหนใช้ได้เราจะไปดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพ่อปลากันนะครับพ่อปลาจะเป็นตัวนี้นะครับทุกคนออกเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับซึ่งเป็นลูกของชุด multicolor บวกเข้ากับ cop นะครับตัวเมียก็สีประมาณนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ตัวนี้สีเขาจะประมาณนี้นะครับคงไม่งงกันเนาะคือยกตัวอย่างให้ดูนะครับคือสีมันจะประมาณนี้นะครับที่เอาเข้ากันเดี๋ยวเราไปดูลูกกันเลยว่าเป็นยังไงเนาะ ทุกคนครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าบ่อนะครับขอคนเอาตะไคร่ออกสักหน่อยนะครับโหช่วงนี้ต้องบอกว่าถ้าอากาศร้อนๆเนี่ยขึ้นมาจังเลยนะครับเปลี่ยนน้ำไม่กี่วัน รอดเยอะมากทุกคน คอกนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะได้แบบสีที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้เอาขึ้นสองคอกนะครับกะละมังสีดำนี้ด้วยนะครับก็รอดค่อนข้างเยอะนะครับสองคอกเนี่ยแต่เราจะคัดตัวที่มันโตๆแล้วก็สีที่เราต้องการนะครับก็คือ สีเหลืองนะครับเหลืองเขียวอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาถ้าได้เป็นเหลืองมุกทองยิ่งดีทุกคนเดี๋ยวย้ายไปที่คัดปลาก่อนนะครับ ทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหาปลาที่มีสีที่เราต้องการนะครับก็คือ ปลาที่มีเนื้อเหลืองนะครับหรือว่าเป็นสีเหลืองๆนะฮะ นี่ตัวนี้ก็พอใช้ได้นะครับหลังเหลืองหน่อยๆนะตัวใสจ๋องเลยเดี๋ยวเราจะไปฟอร์มดูว่าอีกหนึ่งเดือนเขาจะมีพัฒนาการเป็นยังไงนะครับ สีแบบเหลืองอ่อนๆแล้วก็คัดขึ้นไว้ก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารอดูกันอีกหนึ่งเดือนนะครับ เฮ้ย ตัวนี้ทุกคนมีหน้ากากแล้วก็เป็นเนื้อเหลืองแล้วก็หางเป็นครอบด้วยโอ้โหแหมมีครบสูตรอย่างนี้ต้องเก็บนะครับทุกคน ได้ตัวเมียไปแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวผู้ที่แบบสีคล้ายกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเจอเมื่อกี้เหมือนเจอหนึ่งตัว อ้าวไม่ใช่นะครับเมื่อกี้เหมือนผมเจอนะแบบเป็นพื้นครอบเลยแต่ว่ารุ่นพ่อเขามีแบบหลุดออกมาเป็นเหลือง แล้วเกล็ดเป็นครอบจุดสตาร์ขึ้นนะทุกคนมันก็มีออกมานะครับแต่ว่าชุดนั้นผมก็รัดไปแล้วพ่อปลาเนี่ยดันกินลูกผมก็เลยเอาไว้ไม่ได้นะครับทุกคน <laughs> ตัวไหนดีๆมักจะชอบเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ทุกคนใครที่อยากจะได้ตัวเมียแบบเหลืองๆนะครับตัวนี้ออกแนวกาแล็กซี่นะครับ เอาไปทำได้นะครับทุกคนลองติดต่อมาแต่ว่าไซส์ปลายังเล็กอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองหากันไปเรื่อยๆแล้วก็พอผมคัดเสร็จเนี่ยผมจะเอาขึ้นโหลให้ดู ว่าเราได้ประมาณไหนกันบ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะออกคล้ายๆกาแล็กซี่แต่ว่าเกล็ดเขาเนี่ยมันจะเงากว่ากาแล็กซี่นะครับจะออกแบบเป็นโทนสีฟ้าๆทุกคนเห็นไหม ทุกคนตอนนี้ผมคัดเสร็จแล้วนะครับ แยกผู้เมียแล้วด้วย อันนี้ก็คือแบบตัวผู้นะครับ เห็นตัวที่ออกเกล็ดเป็นครอบๆไหมเมื่อกี้ นี่นี่ทุกคนอยู่มุมซ้ายอะทุกคนครับ มุมซ้ายมัวมัวมัวกล้องมัวนี่นี่นี่ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจองทำพ่อเลย แล้วก็มันยังมีตัวหลายๆตัวที่มันอยู่หลังๆนะทุกคน คือมันมีมุกค่อนข้างดี แล้วก็เป็น yellow crop คือในชุดนี้มันจะมีออกคล้ายๆ Galaxy ด้วย แต่ว่าเขาจะมีความเกล็ดอม crop อยู่นะครับ คือมันจะมี สายเลือดอยู่เยอะนะครับ พวก multicolor เนี่ยเกล็ดเขาจะเป็นชั้นสีอยู่แล้ว ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นเกล็ดชั้นสีค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวไหนที่ลอกออกมาเป็น crop เหลืองผมก็จะใช้ ต่อสายต่อไปนะ ส่วนไหนที่เป็น เกล็ด pattern เนี่ยมันก็สามารถทำได้เหมือนกันทุกคน แต่ว่ามันจะออกมา เป็น pattern เยอะขึ้นในรุ่นหลังๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวเมียครับ คือดีแล้วนะครับที่ผมมาเอาขึ้นวันนี้นะครับ คือทำงานปูนเสร็จ แล้วผมก็เลยมาทำเอาขึ้นนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเริ่มหางลีบๆเลยนะทุกคน คือตอนนี้เราต้องรักษาโดยการใส่เกลือมันก็ยาเหลืองนะครับ เกลือเม็ดเนาะ ใส่แค่นิดเดียวนะครับทุกคน เวลาเราแยกฟอร์มนะครับ ปลาก็จะ ไม่ค่อยติดโรคไม่ค่อยเสียชีวิตกันนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเป็นช่วงต้นๆเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายได้ไวๆ แล้วก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะครับ เพื่อรักษาชีวิตของน้องปลาของเรานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูรุ่นพี่ที่ผมฟอร์มไว้ก่อนหน้านี้นะครับ คือเห็นแววเขาตอนเด็กๆเห็นหัวเหลืองอ่อนๆผมก็เลยตักขึ้นมาฟอร์มไว้ก่อนเนี่ย บางตัวก็โดนพ่อค้าโฉบเฉี่ยวไปตอนนี้มันเหลือน้อยมากนะครับ ที่คิดว่า มันสามารถทำสายได้ผมคิดว่ามันเหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือไอ้ตัวแบบหน้ากากขาวเนี่ยคือสีมันค่อนข้างสวยแล้วก็สีทึบ อายุยังไม่เยอะมากนะครับทุกคน ประมาณสามเดือนครึ่ง จริงๆก็ถ้ารอเต็มฟอร์มเต็มอะไรก็ห้าเดือนกำลังดีนะครับสำหรับปลาที่เราจะขายแบบ เป็นราคาแบบเกรดเกรดดีๆนะครับทุกคน แต่ว่าช่วงนี้เราฟอร์มไปก่อนหรือว่า อยากจะรัดก็รัดไปก่อนนะครับ ผมจะเก็บไว้ตัวเดียวนะครับในเซตนี้อีกสองตัวผมว่าผมจะใครที่เอามาซื้อก็ผมจะปล่อยไปเลยนะครับทุกคนแบ่งไว้ให้เลยนะครับ เดี๋ยวอัดวิดีโอเสร็จตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปทำบ่อปูนต่อนะฮะตอนนี้ก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรที่ทำได้นะครับ ว่างไม่ได้นะครับ ว่างก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อ เดี๋ยวจะพาไปอวดบ่อปูนนะครับว่าฝีมือของผมเนี่ยมันดีขนาดไหนทุกคน นี่เป็นไงนะครับ โอ้โห บุดบุดเบี้ยวๆนะครับ ฝีมือผมได้แค่นี้จริงๆนะครับทุกคน ก็ทำสูงบล็อกสองก้อนพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ก่อปูนโปะข้างบนอีกทีนึงนะครับ ก็พอเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมนะครับทุกคน ถ้าใครถูกใจกดไลค์กด subscribe ผมไว้ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า